สวัสดีครับผม Happy New Year นะฮะ สวัสดีปีใหม่ปี 2021 นะครับผม สำหรับปีนี้นี่น่าจะเป็นไลฟ์แรกนะครับ รีวิวหนังครั้งแรกในรอบปีนะครับ แต่นี่น่าจะเป็นหนังเรื่องสุดท้ายนะฮะที่ผมได้ดูเป็นเรื่องที่ 300 นะฮะ ผมดูหนังปีที่แล้วถึง 300 เรื่องนะครับ เดี๋ยวจะค่อยมาทำไลฟ์แยกว่าดูมาได้ยังไง <laughs> เพราะในตลอดชีวิตที่ผ่านมานี่ไม่เคยทำถึงสถิติได้ขนาดนี้นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าครั้งแรกที่มีความ beyond กว่าที่ผ่านๆมาในปีที่ผ่านๆมา อาจจะมีคนดูมากกว่าเราอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าก็ได้อรรถรสได้เติมเต็มประสบการณ์ทางการรับชมภาพยนตร์เยอะแยะพอสมควรนะครับ ซึ่งการที่ผมได้เลือกปิด เรื่องสุดท้ายของปีเป็นเรื่อง Ed Wood เนี่ยนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมเลือกถูกมากๆเลย เพราะว่าดูเหมือนเผินๆเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยหนังเรื่องนี้ขาวดำเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันพูดถึงชีวิตคนชีวิตผู้กำกับ มันจะมีอะไรน่าสนใจวะอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าจะได้ชื่อว่านี่คือผู้กำกับที่เรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับหนังที่ห่วยที่สุดตลอดกาลตั้งแต่มีฮอลลีวูดมาเลยก็ว่าได้นะครับ นี่คือหนัง ของชีวิตผู้กำกับท่านนี้นะครับ นั่นก็คือ Ed Wood นะครับเขาเรียกว่าห่วยจนโลกไม่ลืม <laughs> ชื่อภาษาไทยของหนังนะก็คือชื่อว่าจะห่วยจะชุ่ย แต่พี่ขอลุยด้วยใจ เฮ้ยไม่มีคำว่าแต่จะห่วยจะชุ่ย พี่ขอลุยด้วยใจนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้เห็นว่าการที่ Ed Wood เนี่ยได้อยู่ยงคงกระพันในการทำหนังเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เป็นคุณภาพที่แบบว่ามีความห่วยจนสมคำล่ำลือขนาดนั้นเนี่ยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเลยก็คือว่า Ed Wood เนี่ยเป็นคนรักหนังมากนะครับเขารักวงการภาพยนตร์มากเลย แต่ว่าสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์มันเป็นความเป็นส่วนตัวของเขาจริงๆที่เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาจะถ่ายทอดออกไปด้วยวิสัยทัศน์มุมมองเขามันต้องเป็นแบบนี้นี่คือหนังที่เขาแบบว่าต้องทำออกมาแบบ direction นี้อะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น ซึ่งอาจจะแบบว่าหลายคนอาจจะสาปส่งอาจจะด่าอาจจะรู้ว่ามันไม่สมจริงมันไม่ต่อเนื่องมันไม่ continue มันไม่อะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่า จะเห็นว่าสิ่งที่เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้มันทำให้เราได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของ Ed Wood ครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างว้าวมากแล้วผมบอกเลยว่าคนที่เป็นคนทำหนังหรือคนที่แบบว่ามีไฟอยากจะเป็นแบบนักทำหนังอะไรเงี้ยคุณต้องดูหนังเรื่องนี้นะคือเป็นหนังที่โคตรดีเลยอ่ะผมบอกเลยนะผมแบบไม่รู้ว่าผมหายไปอยู่ที่ไหนมาคือผมเนี่ยบอกนี้เลยว่าผมอยากจะดูหนังเรื่องนี้มันนานมากๆผมพยายามตามหาหนังเรื่องนี้มาหลายๆปีนะครับแล้วมีหลายคนก็แนะนำบอกว่าเฮ้ยไปดูหนังเรื่องนี้สิอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นหนังของผู้กำกับชื่อดังอย่างทิมเบอร์ตันนะฮะซึ่งแบบว่าเป็นผู้กำกับที่ผมชอบแล้วก็ผมก็โตมากับงานทิมเบอร์ตันทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตอย่างเงี้ยเขาก็อุตส่าห์เอามาทำเนาะลุงทิมเบอร์ตันก็ทำซะแบบเป็นหนังเด็กแบบดูแล้วเต็มไปด้วยจินตนาการมากมายนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบ Edward Scissorhands อย่างเงี้ยหนังเปิดตัว Johnny Depp ที่ทำให้ Johnny Depp ดังมากเลยอ๋อแล้วก็ Ed Wood เนี่ยคนที่ได้เป็น Ed Wood ก็คือ Johnny Depp นั่นแหละนะฮะก็เป็นดาราคู่บุญของทิมเบอร์ตันเขานะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ Johnny Depp ทำไว้ Big Fish อย่างเงี้ยหรือว่าแบบ Sleepy Hollow อะไรเงี้ยNightmare Before Christmas ที่แก produce หรืออะไรต่างๆ คือมีเยอะมากเลยที่แกทำหนังแล้วเป็นงานที่เราได้จดจำอ่ะนะครับ คือพูดง่ายๆว่าผมเองเนี่ย เป็นคนที่โตมากับหนังทิมเบอร์ตันเลยนะฮะ ฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าผูกพันกับแกพอสมควรในแง่ของผลงานอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันเหมือนเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไปว่ะ คือผมน่ะได้ยินมาตลอดเลยว่าเฮ้ย Ed Wood Ed Wood Ed Wood อย่างเงี้ย แต่ว่าหนึ่งคือแผ่นไม่มีขายเลยนะครับ คือสองคือไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ ซึ่งผมรู้สึกว่านี่เหมือนเป็นหนังที่แบบถูกลืมอ่ะ นั่นก็เป็นหนังที่โลกลืม ทั้งที่มันเป็นหนังที่ได้รางวัลออสการ์ถึง2ตัวเลยนะคุณพระ คือผมเห็นทิมเบอร์ตันทำหนังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนัง mass ใช่ไหมคือมันไม่ได้เป็นสายรางวัลที่แบบโอ้โหต้องได้ชิงออสการ์แล้วนี่ถึงขั้นแบบได้ออสการ์เลยอะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเป็นสาขาอะไรบ้างเนาะ บอกเลยก็ได้ ก็คือเป็นสาขาแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะเป็นสาขาของ เครื่องแต่งกายแต่งหน้าทำผมเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่เดาว่าน่าจะเครื่องแต่งกายอะไรเงี้ย แล้วก็อีกสาขาหนึ่งเนี่ยผมขอ proudly to present เลยก็คือ ของสาขาสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นของคุณมาติน ลันดาวนะครับ ซึ่งเป็นคนที่รับบทสำคัญในหนังเรื่องนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเผื่อใครที่ยังแบบไม่รู้เลยว่านี่คือหนังอะไรวะอะไรเงี้ย แล้วผมจะมาพูดเกี่ยวกับหนังอะไร แล้วคุณเห็นโปสเตอร์แปลกๆ หน้าตาประหลาดๆเงี้ย คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันหนังเกรดบีป่าวะอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมบอกเลยนะ ผมพลาดมันหลายปีมากแล้วไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ แล้วพอได้มาดูปั๊บเนี่ย สิ่งที่ผมคิดตอนแรกเลยว่าผมรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาผมได้ดูหนังเรื่องนึงแล้วผมชอบมากเลยนะ เรื่องนั้นชื่อว่า The Disaster Artist นะครับ เป็นหนังของคนที่ชื่อว่าทอมมี่รีโซนะครับ ที่เขาพยายามจะทำหนังเรื่อง The Room ซึ่งมันเป็นหนังที่แบบว่าห่วยที่สุด ตลอดกาลอีกอันนึงนะฮะ แต่ว่าเหมือนเป็นแบบยุคหลังๆอ่ะ พูดง่ายๆว่า ทอมมี่รีโซเนี่ยก็คงเป็นเหมือนเป็นทายาทของ Ed Wood นั่นแหละ <laughs> ในเชิงแบบ การเลื่องลือในแง่ของผลงานในทางที่แบบว่าคนแบบว่าแบบส่ายหัวส่ายหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เห็นว่าไอ้ทอมมี่รีโซเนี่ยก็เหมือน Ed Wood นะ คือเขามี passion ในการทำหนังมาก แล้วเขาก็แบบว่ามีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจสุดๆเลยนะ ถึงแม้ว่าวิธีการหรือกระบวนการเนี่ยแม่งเต็มไปด้วยความชิบหายวายวอดก็ตามที คุณไปดูเรื่องนั้นนะ The Disaster Artist ก็ถือว่าเป็นหนังที่เติมไฟคนทำหนังได้ดีมากนะฮะ แต่พอมาที่ Ed Wood ครับ ผมรู้สึกว่านี่คืองานที่เพิ่มดีกรีของความคลาสสิกขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า โอ้โห มันมีการแบบว่าเอา ยุคสมัยของ Ed Wood เองเนี่ยไปเทียบกับคนทำหนังที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ของยุคนั้นนะฮะ ถึงแม้ว่าจะได้รับการยอมรับในทีหลังก็ตาม อย่างออร์สันเวลอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ทำเรื่อง Citizen Kane ซึ่งณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นหนึ่ง น่าจะเป็นหนังอันดับหนึ่งของโลกที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับ อ่ะ มันมีประโยคนึงที่โผล่ขึ้นมาในเรื่องแล้วผมแบบแค่ได้ฟังประโยคนี้ผมซื้อเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะดูหนังเรื่องนี้จนจบเลยนะฮะ คือ มันจะมีประโยคที่ขึ้นมาช่วงต้นๆเรื่องประมาณว่าออร์สันเวลเนี่ยอายุแค่26ปีก็ได้ทำหนัง masterpiece อย่าง Citizen Kane แล้วแต่ฉันเนี่ยอายุจวนจะ30ปีแล้ว ยังไม่ได้เริ่มทำหนังยาวแบบให้น่าจดจำเลยหรือว่ายังไม่ได้เริ่มความฝันของฉันเลยอะไรเงี้ย เฮ้ยอันนี้เหมือนกับตัว Ed Wood ก็บ่นให้เมียฟังอะไรเงี้ยเมียก็บอกว่าเอาน่าเอาน่าไม่เป็นไรเธอเพิ่งจะอายุเท่านี้เองมันยังมีเวลาให้เธอได้ทำอีกเยอะแหละนะอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นบทสนทนาที่แบบเหมือนแบบเป็นบทสนทนาช่วงเล็กๆแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมดาเว้ยแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยนี่มัน relate กับเราเว้ย <laughs> นี่เราก็จะ30แล้วแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ทำผลงานที่แบบว่าไม่เต็มไปด้วย passion ที่เราอยากจะทำจริงๆที่เป็นแบบหนังยาวจริงจังแบบที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกไม่เหมือนคือ vision การกำกับเนี่ยไม่ใช่ คงเคี่ยวกว่า Ed Wood เยอะนะครับคือ Ed Wood ก็จะเป็นคนประเภทว่า detail อ่ะไม่ต้องไปอะไรกับมันมากนะฮะคุณเป็นผู้กำกับคุณต้องคิดถึงภาพใหญ่ไว้ก่อนภาพใหญ่หมายความว่าภาพใหญ่ในหัวทุกๆอย่างที่มันเป็นภาพรวมของมันฉะนั้นเราจะเห็นว่า Ed Wood เป็นคนเจ้าความคิดนะฮะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยแล้วเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่า เหมือนกับพอคิดงานนึงได้ปั๊บก็จะไปคิดอีกอันนึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนรีบทำฉะนั้น สิ่งสำคัญมากๆเลยคือ Ed Wood ควรจะต้องมีทีมงานหรือว่าเบื้องหลังที่บริวารรายล้อมที่แข็งแรงนะครับถึงจะทำให้ Ed Wood ไปสู่จุดที่ฝันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเผอิญว่าทีมงานก็คงไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะก็ว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวมาช่วยๆกันอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ตัว Ed Wood เองก็ถือว่าเขาก็ต้องรับสภาพกับสิ่งที่มันอาจจะยังเติมเต็มความต้องการเขาได้ไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เรื่องนี้ผมสั่งมาจาก Amazon นะฮะก็ถือว่าแบบรู้สึกว่าคุ้มค่ามากเลยหลังจากที่ได้ดูแล้วผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ผมแบบ ได้เติมพลังจริงๆนะฮะคือ หนังเนี่ยมันพาเราไปดูชีวิตของคนคนหนึ่งที่แบบมีไฟอยากจะทำหนังเต็มตัวนะครับพกความมั่นใจมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็หาทางดั้นด้นเอาตัวเองไปเขียนบทด้วยผสมกำกับด้วยผสมกับแสดงเองอีกต่างหากนะฮะ ในหนังยาวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่ากองจะมีปัญหาหนังจะล้มเหลวยังไงนะฮะ เขาก็จะพร้อมจะแบบ move on ไปที่โปรเจกต์ต่อๆไปตลอดนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ขายงานเก่งมากเลยนะเป็นคน pitch งานเก่งมากนะครับแล้วเขาก็จะแบบด้วยความรักในภาพยนตร์แล้วก็ต้องการแบบว่าให้ทีมงานมีงานอย่างต่อเนื่องทีมงานนักแสดงอะไรเงี้ยฉะนั้นเขาก็จะพยายามที่แบบว่าจะต้องแทบกราบตีนนายทุนก็ต้องเอาแบบจะต้องไปแบบง้อสาวจนกระทั่งแบบต้องเตะนางเอกออกจากแบบ นางเอกที่เป็นแฟนตัวจริงอะนะหมายถึงว่า ภรรยาของตัว อะไร Ed Wood อะไม่แน่ใจว่าถึงระดับภรรยายังอาจจะเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเขาต้องรับบทเป็นนางเอกของหนังอะไรเงี้ยนี่ก็คือโดนเอาออกเพื่อว่าให้ผู้หญิงคนนึงมาเล่นเพราะว่าแม่งสามารถเสือกช่วยออกทุนสร้างหนังได้อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากก็ตาม จนไปถึงแบบต้องเข้าร่วมศาสนาอะไรเงี้ยเลยเพื่อว่าเอาตังโบสถ์มาทำหนังอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่า เขาถึงขั้นต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาตังมาทำหนังเรื่องต่อๆไปงานต่อๆไปให้ได้ถึงแม้ว่างานชิ้นแล้วชิ้นเล่าของเขาจะล้มเหลวยังไงก็ตามนะครับ แต่ผมจะบอกงี้ว่า Secret Weapon ของหนังเรื่อง Ed Wood เนี่ยอยู่ที่ไหนรู้ป่ะคุณ หนังมันอยู่ที่คนที่ได้ออสการ์นี่แหละ สาขาสมทบชายเนี่ยก็คือ คนที่เป็นบทตัวละครปู่เบลล่าลูโกสกี้นะครับ ซึ่งเป็นแบบว่าคุณลองนึกภาพเนี่ยเหมือนกับแบบอาสมบัติเบทินีอะไรเงี้ย หรือว่าท่านอาจจะเป็นแบบมิตรชัยบัญชาถ้าเขายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย คงอารมณ์เลเวลนั้นเลยอ่ะ เพราะว่า เบลล่าเนี่ยเป็นคุณปู่เบลล่าเป็นดาวค้างฟ้าวัยใกล้ฝั่งวัยแบบไม้ใกล้ฝั่งอะไรเงี้ยซึ่งใกล้ตายแล้วล่ะ เป็นอดีตตำนานผู้สวมบทในตำนานอย่างท่านเคาแดคูล่านะครับ แต่ณวันนี้เขากลับถูกโลกหลงลืมกลับถูกวงการแบบว่าแบบ move on ไปข้างหน้าแล้วทิ้งเขาไว้ข้างหลังทำให้แบบเหมือนโดนมองข้ามไป หลายคนก็คิดว่าแกคงตายไปแล้วอะไรเงี้ย ตัวแกเองก็แบบว่าใช้ชีวิตแบบวันๆก็แบบสังกตายอ่ะ รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบแม่ง ไปดูโลงศพว่าฉันจะนอนโลงไหนดี ฉันไม่ค่อยมีใจอยากจะอยู่แล้วอะไรเงี้ยจนกระทั่งพระเอกเนี่ยก็ Ed Wood เนี่ยก็ได้ไปเจอโดยบังเอิญนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า คุยถูกคอกัน ก็เลยกลายเป็นว่าสองคนนี้ก็กลายเป็นคู่หูกันนะครับ แบบต่างอายุอะไรเงี้ยเพราะว่าตัว Ed Wood เองอ่ะเขาก็ชื่นชมตัวคุณปู่เบลล่ามากๆ เพราะว่าคุณปู่เบลล่าในตอนที่เขาแสดงในบทบาทต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นไอดอลคนสำคัญคนหนึ่งของ Ed Wood ที่ทำให้เขาอยากจะมาทำหนังอะไรเงี้ย ฉะนั้น ในวันที่คุณปู่เบลล่ารู้สึกกำลังแบบ fail fail แล้วเริ่มรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่วันเวลาของเขาแล้ว แล้วได้เจอ คำอวยคำชื่นชมจาก Ed Wood เนี่ยก็เลยมีความสนิทสนมกันมากนะครับ จนทำให้แบบว่า หนังก็มีความเป็นหนังคู่หูเกิดขึ้นแล้วว่าทั้งสองคนจะกลับไปล่าความฝันในครั้งหนึ่งผู้กำกับในไฟแรงอย่าง Ed Wood ก็อยากจะทำหนัง แล้วตัวคุณปู่เบลล่าก็อยากจะเล่นให้ในหนังของ Ed Wood นะครับผมก็จะเห็นว่านี่คือหนังที่จะต้องดำเนินไปด้วยเส้นเรื่องของการที่แบบต้องปากกัดตีนถีบกับความฝันต่างๆ รวมถึงจะต้องแบกชีวิตการงานความรักทีมงานต่างๆ ไปพร้อมๆกัน แล้วเวลาที่จะต้องขึ้นโปรเจกต์ใหม่เนี่ย ก็แบบว่า เราก็จะเห็นว่าปู่เนี่ยก็ไม่ได้มีชีวิตกันอยู่แบบง่ายๆ เขาก็จะต้องเจอปัญหาชีวิตต่างๆ เช่น เงินจะไม่มีแบบเริ่มติดยาหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่า Ed Wood เขาก็เป็นคนที่แคร์คนมากๆเลยอ่ะ คือเขาก็พยายามจะแบบว่ารู้สึกว่าคนแก่คนนี้ไม่ใช่แบบ just one another act of actor อะไรเงี้ยที่จะต้องปล่อยให้ตกยุคไปตามเวลา แต่ว่าเขามองว่านี่คือแบบคนที่มีคุณูปการของวงการภาพยนตร์ที่เขาจะต้องแบบ รักษาไว้หรือหางานมาป้อนให้หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนที่มีความหมายกับเขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ไอดอลธรรมดาเท่านั้น ฉะนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ย Ed Wood เป็นคนที่ kindness มากๆเลยนะ เป็นคนที่น่ารักมากๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ในหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้ทุกๆโปรเจกต์เนี่ยที่ Ed Wood พามาแล้วก็ชวน คุณปู่มาแสดงก็เหมือนกับว่าทำให้รู้สึกว่าคุณปู่ยังมีค่าอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่ช่วงที่แบบผมสะเทือนใจมากเลยคือตอนที่ว่า Ed Wood นี่คือหมดตังค์จนทีมงานหายไปหมดเกลี้ยงแม่งไม่เหลือใครจะจ้างใครมาได้ เขาก็เอากล้องเนี่ย คุณปู่ด้วยความที่ว่าเขาก็แบบไม่รู้เรื่องพวกนี้ไงเขาก็ถามว่าจะออกกองเมื่อไหร่อยากจะออกกองอีกอะไรเงี้ย Ed Wood ก็เลยเอากล้องมาถ่ายคนเดียวเองทำทุกอย่างเอง ในซีนที่คุณปู่อยากจะแบบ กำลังจะล่ำลาบ้านตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นซีนสุดท้ายในชีวิตของแกอะไรเงี้ยซึ่งแบบรู้สึกว่าโอ้ยสะเทือนใจมากนะครับฉากนั้น แล้วก็ เราก็จะได้เห็นว่า Ed Wood นี่เป็น the แบกมากนะครับคือเหมือนกับว่าเขาเนี่ย ต้องรับความกดดันมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตอนที่โดนวิจารณ์ผลงานแล้วเขาก็จะคิดประมาณว่าเนี่ยมันก็เป็นแค่อีกความเห็นหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับเขาจริงๆอะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวแต่ว่าเขาไม่ได้ต้อง take มันอะไรเงี้ยไปทำงานต่อไปดีกว่าฉะนั้น ก็เลยประมาณว่าเขาก็จะต้องแบกเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ซึ่งแน่นอนมันคงเป็นความเก็บกดอะนะฮะแล้วก็พอมันอดทนมันดิ้นรนมันทนไม่ไหวปั๊บเนี่ยเขาเจอความกดดันหนักๆสิ่งที่น่าตลกอย่างหนึ่งคือ Ed Wood มันก็จะแบบว่าเขาก็บอกว่าเขามีความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยสารภาพกับใครคือเขาชอบแบบ เขาแต่งหญิงเลยอ่ะเขาชอบแต่งหญิงมากมันเป็น passion เขาแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้อะไรนะเขาไม่ได้เป็นนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นกระเทยหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเขาแต่งแล้วเขามีความสุขฉะนั้นเวลาเขาเครียดเขาจะแต่งหญิงทันทีหรือเวลาเขาต้องการความมั่นใจมากๆเขาก็จะแต่งหญิงทันทีผมก็มีอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันตรงที่ว่าไม่ใช่แต่งหญิงนะเว้ยแต่ว่าแบบคือเวลารู้สึกว่าอยากจะทำอะไรแล้วแบบเพื่อลดความคลายเครียดผมก็จะไปหาหมวกใบโตๆแล้วก็ใส่หมวกใบโตๆเพราะว่าผมชอบ character แบบวิลลี่วองกาเวลาเขาใส่หมวกแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเพิ่มความมั่นใจผมก็ต้องไปหาหมวกใบโตๆมาสวม <laughs> เป็นความโรคจิตอ่อนๆส่วนตัวซึ่งผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ Ed Wood มันก็คงมีอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้เราก็จะเห็นว่า Ed Wood เนี่ยเราก็จะเห็นในมุมมองของเขาคือเขาก็เป็นคนที่รักทีมงานเหมือนคนในครอบครัวเลยเขาเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำเขามุ่งมั่นตั้งใจทำงานแล้วที่สำคัญคือเขาไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาเลยที่เข้ามานะฮะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกถึงแม้ว่ารอบข้างมันจะชิบหายแค่ไหนก็ตามแม้ว่าเขาจะถ่ายหนัง take เดียวผ่านตลอดหรือว่าแบบช่างหัว continue หรืออะไรต่างๆเขาก็จะแบบ วิธีการของเขาคือเขาก็สนุกกับมันคือเขาสนุกกับกระบวนการต่อๆไปแล้วอ่ะนั่นแหละเพราะว่าเหมือนกับพอเขาถ่ายตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันได้ก็ได้ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับจนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยชุ่ยหรือเปล่าไม่จริงจังหรือเปล่าแต่ว่าเขามองว่าหนังมันคือศิลปะซึ่งเขาก็มองว่าสิ่งที่เขาทำมันก็คือศิลปะเช่นกันจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยมีอยู่ทีนึงเริ่มไม่ไหวเริ่มมีการโดนแทรกแซงเริ่มมีการเมืองในกองถ่ายเพราะว่าแกเป็นอย่างนั้นใช่ไหมจนแบบว่าแกก็เลยหนีออกจากกองถ่ายไป คือปกติแกจะไม่หนีปัญหานะแต่รอบนั้นคือคงแบบประหลอดขาดจริงๆเขาก็เลยแบบว่าขอพักกองแล้วก็ไปที่บาร์แห่งหนึ่งนะครับซึ่งในบาร์นั้นเนี่ยเขาก็ได้เจอออร์สันเวลตัวจริงนะครับซึ่งเป็นแบบว่า เป็นผู้เขียนแล้วก็เป็นผู้สร้างผู้กำกับนักแสดง Citizen Kane หนังในตำนานใช่ไหม ทีนี้ ออร์สันเวลเขาก็พูดว่า Vision are worth fighting for why spend your life making someone else dreams หรือว่าเป็นภาษาไทยก็คือวิสัยทัศน์มีค่ามากพอสำหรับการต่อสู้นะทำไมเราต้องใช้ชีวิตของเราไปสร้างความฝันของคนอื่นด้วยล่ะอะไรเงี้ยคือสุดท้ายอ่ะ Citizen Kane ของ ออร์สันเวลตอนแรกก็ไม่ได้รับการยอมรับเพราะว่ามันเป็นหนังดีมากแต่มันมาก่อนเวลาซึ่งณวันนั้นที่หนังฉายคนยังโห่กันอยู่เลยยังไม่ชอบอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันกลายมาเป็นหนังในตำนานเพราะว่าสุดท้ายออร์สันเวลเลือกที่จะทำงานตามสัญชาตญาณตามความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในของตัวเราเชื่อในความเป็นวิสัยทัศน์ของตัวเราทีนี้ Ed Wood ก็เลยเชื่อตามมันก็เลยแบบนี่โอเคงั้น vision ฉันจะทำหนังซึ่งมันก็สุดท้ายก็เลยเละเลยอะไรเงี้ยฉะนั้นก็ต้องดูดีๆว่า vision คุณแม่นแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ เลยตอนนี้เราเริ่มเข้าใจว่าพอดูเรื่องนี้ผู้กำกับในสตูดิโอเมืองนอกเงี้ยถ้าเขาไม่ get หรือเขาไม่ชอบไม่ไปแบบ belong กับค่ายหนังที่เขาทำเขาก็เลยชอบลาออกกันเนี่ยเพราะว่าวิสัยทัศน์มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับมันคืออำนาจตัดสินใจให้เรามีบทบาทในการสร้างสรรค์งานชิ้นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยโคตรพ่อโคตรแม่สำคัญเลยที่เมืองนอกนะฮะ แต่ถ้าทำอะไรผ่านๆแบบเราแบบโอ๊ยอันนั้นก็ได้ครับนี่ก็ดีครับอะไรเงี้ยสุดท้ายทุกอย่างมันก็ไม่ จะเหมือนกับที่เคยมีมาแล้วก็งานมันก็จะไปไม่สุดทางอย่างที่มันควรเป็นไม่แตกต่างแล้วก็ไม่น่าจดจำนะครับขณะเดียวกันกรณี Ed Wood ก็อาจจะดูเหมือนว่าเขามั่นใจเกินหรือเปล่าจนแบบงานแป๊กชิ้นแล้วชิ้นเล่าเนี่ยก็เหมือนกับเขาก็ยังฉลองกันได้ไม่สนใจอะไรเลยอะไรเงี้ยทำให้ตัวแฟนคนแรกของตัว Ed Wood นะครับที่ หลังจากที่เขาแบบว่าไปเตะนางออกจากบทสำคัญแล้วเนี่ยนางก็เริ่มจะลดระดับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่ารับไม่ได้กับเรื่องตรงนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่า Ed Wood เนี่ยจะเห็นอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเขาจะเป็นคนที่เชื่อเสมอต้นเสมอปลายในการทำหนังนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราได้เห็นว่านี่มันคือสิ่งที่ เป็น energy เดียวกับคนที่ทำหนังแล้วต้องการโอกาสอะแล้วเขาก็พยายามจะวิ่งหาโอกาสแบบไม่เลิกขนาดคนที่ทำหนังห่วยห่วยห่วยขนาดเนี้ยยังวิ่งได้ยังสู้ได้เฮ้ยเราเองเนี่ยเราก็ต้องสู้ได้สิวะอะไรเงี้ยนะครับ มันคือมัน มีคนที่พูดในหนังเรื่องนี้เหมือนกันประมาณว่าเธออ๋อก็น่าจะเป็นไอตัว Ed Wood เนี่ยแหละบอกว่าเหมือนกับตอนที่จะจีบสาวคนใหม่อ่ะก็บอกว่าเธอรู้ไหมฉันน่ะเป็นทั้งผู้กำกับผู้เขียนบทโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นนักแสดงเลยชนะอะไรเงี้ย ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าบ้าเหรอคนคนนึงจะทำทุกตำแหน่งได้ขนาดนี้ได้ไง ทีนี้ ไอตัว Ed Wood ก็บอกว่า คืองี้ฟังดีๆนะมันมีคนบ้าอยู่แค่2คนเท่านั้นแหละที่ทำแบบนี้คือ1ฉันและ2ออร์สันเวล <laughs> ซึ่งก็คือผู้กำกับหนังที่ดีที่สุดในโลกตลอดกาลแล้วพอมาเจอผู้กำกับหนังที่แย่ที่สุดในโลกตลอดกาลเนี่ยที่เขามีการ list มาในบรรดาฮอลลีวูดอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับฉะนั้นก็ต้องไปดูในหนังเองเป็น2ชั่วโมง20นาทีที่ผมรู้สึกว่า inspire อย่างมหาศาลนะครับเป็นหนังที่เติมไฟมากๆปกติผมดูหนังขาวดำเนี่ยผมจะมีความรู้สึกแบบง่วงๆมาละนะครับเริ่มรู้สึกว่าจะไปกับเราได้ไหมวะอะไรเงี้ยก็ที่จะรอดขึ้นหน่อยมีรอดหน่อยก็จะเป็นแบบโลมาอย่างเงี้ยที่ผมยังโอเคอยู่นะฮะแล้วก็ แต่เรื่องเนี้ยมันไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่ดูแล้วรู้สึกว่าน่าเบื่อนะครับหรือไม่น่าติดตามนะครับต่อให้ผมต้องดูมาเป็นแบบเป็นซับอังกฤษทั้งเรื่องผมก็ต้องตะโกนหลังดูจบว่า Oh my god what a bravo film นะครับฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเป็นเหมือนเป็นหนี้บุญคุณของผู้กำกับอย่างทิมเบอร์ตันอีกแล้วเพราะว่าแกทำหนังแบบ คือโดยเฉพาะยุคก่อนนะแกทำหนังดีจริงๆนะครับแล้วก็ต่อเนื่องกันเยอะมากนะถึงแม้ว่าในหนังของแกจะมีไอเดียความเป็นเพี้ยนๆบางอย่างความเป็นจินตนาการล้ำๆหรือตลกร้ายอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็มีนะต่อ Ed Wood แต่ก็จะถือว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะ realistic มากกว่าเรื่องอื่นๆที่ผมได้ดูเพราะว่าปกติทิมเบอร์ตันก็จะเป็นสายแบบแฟนตาซีก็แฟนตาซีไปเลยจริงจังใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะมีความเป็นแบบ real ๆคงไม่ได้เจออะไรที่มัน weird มากยกเว้นซีนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าซึ่งมันเป็นซีนที่เกิดขึ้นจริงๆในหนังของ Ed Wood ตัวจริงนะฮะก็คือประมาณว่าเขาต้อง แบบไม่มีทุนใช่ไหมแอบถ่ายกลางถนนก็แล้วอะไรก็แล้วมีอยู่วันหนึ่งต้องวิ่งเข้าโกดังไปแบบว่าไปพังโกดังเพื่อที่จะไปเอาไปขโมยพ็อปปลอมเป็นปลาหมึกปลอมที่เขาต้องการที่จะให้ปลาหมึกมันแบบว่าแบบรัดตัวนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบ กำลังมัดอย่างทรมานอะไรเงี้ย แต่เผอิญว่าทีมงานเขาไม่รู้ว่าจะต้องมีมอเตอร์อะไรต่างๆด้วยเพราะว่ามันกระทันหันเกินไปอะไรเงี้ยเตรียมไม่ทันสุดท้าย Ed Wood ก็บอกว่าโอเคเพื่อให้เป็นการถ่ายได้เพราะว่ามันมีหลายซีนที่จะต้องถ่ายฉะนั้นนักแสดงมึงก็เล่นกับปลาหมึกไปด้วยเหมือนว่ามึงก็ฟัดกับปลาหมึกนั่นแหละให้รู้สึกว่าเหมือนกับปลาหมึกกำลังแบบว่ากำลังรัดตัวอยู่ฉะนั้นแกก็ดิ้นดิ้นไปเลยแล้วก็เอามือเนี่ยขยับหนวดปลาหมึกไปด้วยให้เหมือนกับกำลังต่อสู้กับแก <laughs> มันเลยเป็นซีนที่โคตรตลกเลยนะในหนังจริงก็น่าจะตลกเหมือนกันแต่ว่าในเบื้องหลังนี่คือแบบผมฮากลิ้งเลยอ่ะ <laughs> นะฮะก็ต้องไปดูกันเองว่ามันเป็นเช่นใดนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครที่รักหนังรักวงการภาพยนตร์หรือว่าคุณอยากจะทำหนังอยากจะมี masterpiece ของตัวเองสักครั้งหนึ่งเนี่ยคุณต้องดูหนังเรื่องนี้หรือคนที่มีความฝันก็ได้นะคนที่แบบว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างให้เป็นชิ้นเป็นอันแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยคุณมาดูหนังเรื่องนี้คุณจะได้ไฟทันทีเพราะว่าแม้แต่คนที่ได้รับการยอมรับน้อยที่สุดแม้แต่คนที่ได้รับการเสียงโห่มากที่สุดแม้แต่คนที่แบบว่าทำหนังแล้วเจ๊งเละแล้วยังวนซ้ำซากอยู่จมจอมอยู่กับความผิดพลาดมากที่สุดแต่เขาไม่เคยปล่อยให้ตัวเองหมดไร้สิ้นซึ่งความหวังเขายังพยายามหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองและบรรดาคนที่อยู่รายล้อมรอบข้างที่เป็นที่รักของพวกเขาให้กลับมา rising up ได้อยู่ตลอดจนสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าไม่ว่าหนังเขาจะดีหรือไม่ดีจนเขาตายเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาคือหนึ่งตำนานที่ต้องน่าจดจำนะครับผมถึงแม้ว่าหนังอาจจะแบบถูกพูดถึงน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับผมแต่ว่า งานที่ถูกสร้างขึ้นมาครั้งนี้ก็ถือว่าน่าจดจำแล้วเพราะว่ามันสามารถคว้าออสการ์มาได้2ตัวแล้วก็สามารถทำให้เรื่องราวของตัว Ed Wood เนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีความหมายเราเริ่มเข้าใจไม่ได้แค่มิติเฉพาะว่าเอ๊ะเขาทำหนังห่วยจังเลยโคตรห่วยบรมห่วยตลอดกาลเลยแต่เราได้เห็นเบื้องหลังวิธีคิดของเขาได้เห็นเบื้องหลังการต่อสู้การเอาชนะโชคชะตาการทำอะไรต่างๆที่เขาจะต้องแบบต่อสู้เพื่อให้ได้มันมาฉะนั้นผมเลยมองว่า มันการทำหนังได้ให้ได้แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของ skill ทำหนังเท่านั้นแต่มันเป็น skill การใช้ชีวิตต่างๆ และต่อให้ถ้าบางคนที่อาจจะแบบว่าทำหนังแล้ว skill เขาอาจจะไม่ถึงแล้วทำไม่สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการใช้ชีวิตหรือว่าได้ออกไปเผชิญโลกไปดูนู่นดูนี่ต่างๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะคุ้มแล้วก็ได้นะโดยที่เราไม่อาจจะต้องสำเร็จอย่างที่แบบมีร้อยล้านพันล้าน หรือว่าได้รับคำชม A บวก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 ตลอดก็ได้นี่ใช่ไหมบางครั้งการที่ทำผลงานแย่ที่สุด แต่เป็นตัวของตัวเราเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ที่โคตรจะเป็นตัวเราเลย อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้โลกจดจำคุณในแบบที่คุณเป็นก็ได้นะครับ แล้วนี่ก็คือ Ed Wood นั่นเองที่สุดท้ายยังไงก็ตามผ่านไปกี่ปีนะครับ โลกก็ยังไม่มีวันลืมนะครับ เหมือนกับทอมมี่ลีโซในอนาคตที่เขาก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งบทบาทตำนานที่เขาจะได้เห็นตัวเองว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็มีคนบ้าๆอย่างที่ยังกล้าทำหนังยังกล้านำเสนอสิ่งที่ตัวเองคิดและสิ่งที่ตัวเองเชื่ออย่างสุดใจออกมานะครับฉะนั้นผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง มนต์เสน่ห์ของภาพยนตร์ที่ ไม่ว่าคุณจะทำออกมาด้วยวิธีการใด หรือเล่าออกมาแบบไหน หนังก็ยังเป็นสิ่งที่จะบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ รวมถึง อีเวนต์ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้เบื้องหลังแบบนี้อะไรเงี้ยที่กลายมาเป็นหนังเรื่องนี้เป็น Ed Wood นะครับ ก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของชีวิตที่เราได้เห็น หรือเรียนรู้ชีวิตคนอื่น อย่างยาวนานในช่วงเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็เชียร์เลยครับ อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะครับ แต่เป็นหนังเก่ามากแล้วนะ ฉะนั้นใครหาดูก็ต้องไปหาแหล่งดูดีๆนะครับผม โอเค ก็ขอจบ Life F Ed Wood แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นต่อนะฮะ ฉะนั้นใครที่ชอบฟังรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ Big NAPAT Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ปีนี้จะมีรายการใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าผมพูดไวไปบ้าง หรือว่าพูดติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันตื่นเต้นใจมันตุ้มต่อมจริงนะฮะ บางทีมันแบบว่าคิดไปไกลแล้วเหมือน Ed Wood เลยคิดไปไกลมากนะ แต่ว่าการที่มันจะต้องทำได้เนี่ยมันต้องค่อยๆไปทีละขั้นถูกไหมล่ะ ค่อยๆไปทีละจุดทีละก้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน Ed Wood เองเนี่ยผมไม่รู้ว่าวิสัยทัศน์เขาจริงๆแล้วเป็นยังไง แต่ผมรู้อย่างหนึ่งว่าเขาไม่ใช่คนโง่แน่เขาไม่ใช่คนกลวงๆแน่ๆเขาเป็นคนที่มีแผนการถึงแม้ว่าแผนการของเขามันจะ work หรือไม่ work ในบางครั้งก็ตามนะครับ ฉะนั้นเราก็ขอเป็นกำลังใจให้สิ่งที่ Ed Wood นำเสนอเนี่ยเราก็น่าจะได้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันเราต่อ เราสามารถที่จะค่อยๆ ปรับตัวจูนเราจูนความฝันของเราค่อยๆจัดการเองให้เข้าใจว่าอ๋อเนี่ยโลกของการทำงานมันเป็นอย่างนี้ มันคือการที่จะต้อง work life balance แบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนหาที่หาทางให้เจอครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าใครท้อมากมาดู Ed Wood ผมบอกเลยว่านี่โคตรเยียวยาครับผม โอเคครับงั้นขอจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ